สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Inside News กันเช่นเคยกับการรายงานข่าวแบบสดๆนะฮะแม่เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆแล้วใช่ไหมครับว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนนะฮะแล้ววันนี้พิเศษมากๆเพราะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษสุดฮอตมากๆอยู่กับเราตรงนี้เลยนะครับเรียกว่าออกจากบ้านมาหมาดๆนะกับสุดยอดนักล่าฝันซีซั่นนี้ของเรารีบไปต้อนรับเขาเลยแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องถังเบียร์นะครับแล้วก็น้องถังแก๊สนะครับ
สวัสดีค่ะ เฮ้ เฮ้ย ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ถ้าจะเป็นถังแก๊สดิฉันเป็นแก๊สโซฮอล์
อ้าวได
เออ
ดิฉัน้ ร่วมรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม
ไม่ใช่ถังแก๊สที่บ้านผัดกับข้าวไม่ใช่ใช่ไหมโอเคโหยนี่เป็น
ไม่ใช่
ครับ
ไงบ้าง โอ้โหหน้าตายังดูแบบว่าโอ้โหรู้เลยว่าต้องแบบว่า อดหลับอดนอน
ครับ
เออ
นะเดินสายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ค่ะเออ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้
หายตื่นเต้นยัง
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
ไม่ต้องเกรงค่ะน้องจิกน้องจิกพรมทีเดียว
ดูน้องแบบเก่งมากน้องใจเย็นๆรีแลกซ์นะฮะ
ครับผมก็ ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่า
เออ
happy มากๆครับ
อ่า
อืม ออกจากบ้านมาก็ได้ไปเดินสายพบพี่ๆสื่อมวลชนเนาะเป็นยังไงบ้างเขาให้การต้อนรับเราหรือว่ากระแสที่แบบพอออกมาจากบ้านปุ๊บอ้าว
ใช่ครับ
เออ
เออมันเปลี่ยนไปยังไง
คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่ถังเบียร์อยู่ที่บ้านไม่ทราบข่าวเลยครับ
ค่ะ
พอออกมาจากบ้าน2 วันแบบ พี่ๆแฟนคลับอะครับเขาก็ตามเราติดตามเรามีพี่ๆสื่อมวลชนมากมายสัมภาษณ์เราเราก็โอ้
อืม นะ
มันขนาดนี้
เต็มที่เลย
อื
<laughs> ครับ
ใช่
ม
โหทุกคนเขาแบบร่วมลุ้นร่วมเชียร์มาตลอดทั้งซีซั่นนะเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับอ่ะแล้ววันนี้น้องถังเบียร์อยู่กับเราตลอดทั้งรายการเลยด้วย
ครับผม
ใช่
ไม่ใช่แค่อยู่ตอนต้นรายการเท่านั้น
ใช่ครับ
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะเอาน้องมาช่วยงาน
อ้าว <laughs> งานเป็นในตัวอย่างเงี้ย
เออ ประมาณนั้นนะคะ
อ้าวเพราะฉะนั้นใครอยากพูดคุยนะครับกับน้องถังเบียร์เป็นพิเศษสามารถที่ SMS เข้ามาบนหน้าจอเราได้นะผ่านรายการนะครับวันนี้ตัวเป็นๆนั่งอยู่ตรงนี้ถามอะไรก็ได้เข้ามานะฮะเนาะตลอดทั้งรายการเลย
ข้างล่างเลย เดี๋ยวเผื่อมีคำถามอะไรเด็ดๆเราก็จะหยิบมาถาม
ใช่ 4827878 กันเช่นเคยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ว้าวโอเคทีนี้อย่างที่บอกตอนอยู่ในบ้านเราก็ไม่รู้นะข้างนอกเกิดอะไรขึ้นพอออกมาปั๊บก็แบบว่าเฮ้ยมีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
ฮะ ครับผม
พูดถึงความประทับใจนิดนึงย้อนกลับไปบรรยากาศในบ้าน
ครับ
ถ้าถามว่าสละ AF10 เราประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
สำหรับ AF10 ที่ผมประทับใจคือทุกคนเย็นมากครับ
<laughs> เยินเหรอฮะ
ทุกคนเยิน
แล้วเป็นสิ่งน่าประทับใจเย่
คือแบบ
เยินยังไง
อันนี้ครูโดนัทเขาบอกมาครับว่าแบบพวกเราเย็นมากๆครับ
ในแง่ไหนในเชิงไหน
เออเออ
ทุกเรื่องครับแต่ละคนมันต่างกันมากๆเลยครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาอยู่รวมกันแล้ว แบบบางคนก็สวยเงอะงะบางคนก็ แต่ละคนโอ้โหเย็นทุกคนครับ
เออคือหมายถึงว่าก่อนเข้าบ้านอาจจะมีอะไรที่เป็นแบบข้อเสีย
ไม่สมบูรณ์
ครับ
ใช่ไหมเออของแต่ละคนแต่พอได้เข้าไปอยู่ในบ้านปุ๊บก็มีการพัฒนานู่นนี่นั่นเกิดขึ้นใช่
ไง
ใช่ครับ
ไหมในแต่ละคลาส
ก็เยินน้อยลง
เย็นน้อยลง
เออเยอะน้อยลง
หรือไม่เยินแล้วนะฮะตอนนี้แบบว่าเต็มที่แล้วนะ
<laughs> ครับ
ได้ฝึกฝนกันมาหลายสัปดาห์ทีเดียว
เออ ใช่แหมตอนนี้เขาไปยังไงละจ๊ะตอนโชว์สุดท้ายกระโดดปึ้งขึ้นมาปุ๊บพี่ออมนั่งดูพี่ออมตกใจ
เออ เป็นไงล่ะ
โอ้โหแบบเฮ้ยเต้น
<laughs>
firm มากร้องก็แบบไม่เหนื่อยนะคะรู้สึกไหมว่าตัวเองพัฒนาขึ้นเยอะ
รู้สึกครับเพราะว่า การเรียนในบ้านช่วย support เยอะมากๆครับเพราะว่าตอนแรกถังเบียร์ร้องเพลงแล้วก็เต้นเสียงก็จะสั่นๆครับ
อืม
อืม
แต่พอมีคุณครู
ใช่ไหม
voice ครับช่วยแบบแนะนำว่า คุณจะร้องแบบนี้มันจะมีเทคนิคร้องหยุดคำนี้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับด้วยความที่เราก็ร้องเพลงของเราปกติแล้วพอมีครูมา train เราก็สามารถตบให้มันเข้ารูปได้ครับ
ยอดนี่ถือเป็นประโยชน์โดยตรงเลยเนาะที่น้องๆทุกคนนะครับคงไม่ใช่แค่ถังเบียร์เท่านั้นแต่ทุกคนได้รับแล้วก็ได้มีพัฒนาการเนาะในการต่อยอดแบบว่าในเส้นทางสายอาชีพของตัวเองต่อไปทีนี้ออกมาจากบ้านเรียบร้อยเป็น
อืม ค่ะ
ครับผม
สุดยอดนักล่าฝันเรียบร้อย
ฮะ
สิ่งต่อไปที่ตั้งใจหรือตั้งเป้าจะทำ พอบอกได้ไหมครับว่าเป็นอะไร
บอกได้ครับผม
แอบ
คือตอนนี้ถังเบียร์กำลังโฟกัสเรื่องซิงเกิลใหม่ของถังเบียร์อยู่ครับว่าถังเบียร์แบบจะได้เพลงแบบไหนจะได้เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค อืม
อืม
เพื่อนๆทั้ง12คนก็ตื่นเต้นมาเพราะว่าระหว่างที่เราเดินสายนั่งรถตู้อย่างเงี้ยครับเราก็จะเฮ้ยจะได้เพลงอะไรเอ้ยแบบไหนเฮ้ยเฮ้ยต้องได้แบบนี้อะไรอะไรเงี้ยก็จะเดาตื่นเต้นกันครับ
คุยกันแต่เรื่องเพลงอะไรแบบนี้ใช่
เนาะ
ครับ
ไหมแล้วตัวเราอยากได้แบบไหนแดนแดนซ์ไหม
เออ
ของผม ถนัด R&B อยู่แล้วครับแล้วจะ
ครับ
dance หรือไม่ dance ก็โอเคครับ
อืม
อืมเยี่ยมไปเลยอะถ้าพูดถึงเรื่องของ
อ๋อต้องรอดูกันเนาะ
แรงบันดาลใจกันบ้าง เพราะว่าต้องบอกเลยว่าออมเนี่ยเจอถังเบียร์มาโอ้โหมากกว่าหนึ่งครั้งนะ
ครับ
เขาเข้ามาแบบออดิชั่นนะ แล้วก็แบบเข้ามารอบลึกๆแต่ก็ตกรอบไปจนมาถึงดูสิ
อืม
ปีนี้กลับมากลายเป็นแชมป์เลย
อ๋อ สุดยอดมากอ่ะ
สิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้เราสู้สุดใจจนถึงตอนนี้คือ
สิ่งที่เป็นแรงผลักดันคือคุณพ่อกับคุณแม่ครับ
อื
อืม
ครับผม
มค่ะ เป็นแบบกำลังใจสำคัญเนาะ
มากๆเลยครับ
มาเชียร์ตลอดเลยนะคะ
ครับผม
เราเห็นเขาไหมอยู่บนเวที
จะบอกวีคแรกๆแอบน้อยใจครับเพราะเราไม่เห็นนะครับเพราะเราแบบ โฟกัสบนเวทีไม่ถูกว่าคนมันเยอะมากๆแล้วไฟก็สาดเข้ามา
เนาะ
เราไม่สามารถจะมองเห็นคนข้างล่างได้เลยเพราะว่าเราจะโฟกัสที่ป้ายไฟอย่างเดียวครับ
อืมครับ
คือถ้าใครชูป้ายไฟปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเราก็จะพอมองป้ายไฟเราค่อยๆโฟกัสว่าใครที่ถือป้ายไฟ
อื
อ
ม
แต่พอไม่มีป้ายไฟปุ๊บ
ืม หาไม่เจอ
สายตาสั้นทันทีครับ
จริงๆนะบรรยากาศบนเวทีกับตอนเราเป็นคนดูคนละเรื่องเนาะเวทีมีไฟสาดเข้ามานี่แบบเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ มันตื่นเต้น
ครับผม
เราใช้การปรับตัวแล้วก็อะไรมากมายนะโอ้สุดยอดไปเลยเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็
นะ ค่ะ
สุดยอดครับ
น่าทึ่งทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
อ้าวฝากนิดนึงถึงแฟนๆเห็นบอกโอ้แฟนคลับเต็มไปหมดเลยนะให้กำลังใจมาตลอดหลายสัปดาห์จนกระทั่งออกมาเจอละ อ่ะพูดอะไรถึงเขาสักนิดนึงดีไหมครับ
ครับผมก็ ครับผมขอขอบคุณแฟนๆนะฮะที่ให้กำลังใจถังเบียร์และตามเชียร์ถังเบียร์มาโดยตลอดก็ถังเบียร์ก็จะเป็นอย่างที่ถังเบียร์สัญญาไว้ครับว่าถังเบียร์ก็จะเป็นศิลปินที่ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่ๆน้องๆเยาวชนนะฮะที่ อยากจะเอาถังเบียร์เป็นตัวอย่างหรือเป็นไอดอลนะครับผมก็ ขอฝากผลงานด้วย <laughs> ฝากผลงาน อาจจะมีผลงานออกมาเร็วๆนี้ครับซิงเกิลของผมก็กับเพื่อนๆอีกทั้ง12คนก็จะมีผลงานออกมาเร็วๆนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยครับแล้วก็อย่าลืม มาติดตามพวกเรากันบ่อยๆนะครับ
ครับโอ้โห
อื มได้แน่นอนอยู่แล้ว
เยี่ยมเลยอ่ะส่วนตอนนี้เราติดตามถังเบียร์ในฐานะที่จะไปเป็นผู้ช่วยของเรา ในการรายงานข่าววันนี้นะ
<laughs> ดีเลยนะฮะอยู่กับพี่ๆก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ใช
ครับผม
่
ข่าวแรกของเราเกี่ยวกับเสียงเพลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับกำลังพูดถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับอย่างที่รู้
นี่นะคะคอนเสิร์ตดีๆนะก็อยากให้ไปช่วยกันนะคะ
อืม
ครับ
ใช่แล้วเรื่องของการอนุรักษ์เนาะที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าก็เจอไปเยอะหนักเหมือนกัน
ครับ
นะคราวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ได้ช่วยกันนะครับ
ถูกต้อง ค่ะเรามาเสิร์ฟกาแฟกันดีกว่าถังเบียร์ชอบดื่มกาแฟไหม
ถังเบียร์ไม่ดื่มกาแฟครับ
ไม่ดื่มกาแฟใช่ไหม
โอ้ดีมากเลยฮะ
น่ะ
ถึงได้ง่วง
สุขภาพถึงได้ง่วง
ถึงได้ง่วง
<laughs> ถึงได้ง่วง
ไม่นะพี่ก็ไม่ดื่มพี่ก็ไม่ง่วงนะเนาะ <laughs> เออ
อ๋อไม่สิเราต้อง alert เพราะตอนนี้เนี่ยพี่ออมจะเสิร์ฟกาแฟแล
ไม่ ผ้มว่ามันก็นอน
ครับ
วนะคะ
2 ชั่วโมงเองเมื่อคืน
แต่ผมชอบกลิ่นกาแฟนะครับ
มันหอมใช่
อ่
ใช่
ไหมมาดีกว่านะคะกับกาแฟแก้วนี้นะคะ
า
Coffee Please กับภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็จับตามองเพราะว่าดารานักแสดงนำเนี่ยโอ้โหแถวหน้าทั้งนั้นเลยนะคะมีงานเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะเคลียร์ข่าวเรียบร้อยใครที่ชอบในเรื่องของการดื่มกาแฟหรือบรรยากาศเวลาที่ดื่มกาแฟกับคนที่เราแบบว่า
อ่าใช่
happy ด้วยนะ
เขาบอกหลายคนไม่ได้ติดตัวกาแฟนะติดกลิ่นติดบรรยากาศติดอารมณ์ตอนนั้นอย่างนี้
ใช่ สังเกตร้านกาแฟแต่ละที่จะสวยๆนั่งชิลวิวดีๆแล้วแบบ
ครับ
ใช่
เราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยผ่อนคลายใช่ไหม
จริง คือผมไม่ทานกาแฟแต่ผมชอบไปนั่งร้านกาแฟนะ
ครับผมชอบเดินผ่านครับกลิ่นมันหอมครับ
รู้สึกว่า ชอบเดินผ่าน
แล้วบรรยากาศมันน่านั่งด้วยครับ
<laughs> เดินปุ๊บก็ แล้วก็รีบไป <laughs> รีบกลับมาใหม่อ่ะ
ฮ่าอะไรอย่างงี้นะดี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 
อ้าว มาต่อกันที่ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะอันนี้เอาใจเด็กๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เด็กๆนะเดี๋ยวนี้ต้องบอกผู้ใหญ่ด้วยภาค 2มาแล้วนะครับสำหรับ
มา ได้ดูภาคหนึ่งไปไหม
Smurf
สเมิร์ฟสีฟ้าๆที่เป็นหมวก
อ๋อครับ
อ่า
ขาวๆ
ครับผม
Smurf มาจากไหน
น่ารัก ฮะสเมิร์ฟวิลเลจ
<laughs> Smurf และผองเพื่อนเขาบอกมาภาคนี้ไม่ธรรมดานะเพราะเขาบอกว่ากากาเมลเนี่ยตัวร้ายจำได้ใช่ไหมกากาเมลชุดดำเนี่ยเขาสร้างสเมิร์ฟขึ้นมาอีก2ตัวด้วย
หือ
ในภาคนี้
สเมิร์ฟสมุน
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดูเขาเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องยินดีด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่ค่ะโอ้โหพี่ชมพู่มีความสุขเนาะ
อืม
happy ปีนี้นี่บอกว่ามีสละโสดหลายคู่เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามเนาะ
ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะเรามาที่เรื่องของ สาวๆหนุ่มๆอยู่ในบ้านนานไม่รู้ใช่ไหมล่ะเนโกะจัมเขาออกอัลบั้มใหม่แล้ว
ครับ โอ้ไม่ทราบเลยครับ
ใช่ไหมแล้วเนโกะจัมออกมาแต่ละทีชุดเขาก็จะแบบว่าน่ารักน่ารัก
อ่า ดูเหมือนว่าจะประหยัดงบเข้าไปทุกทีหรือเปล่า อะไรอย่างนี้
เซ็กซี่นิดน
อ่า
ึ งสมาชิกหนึ่งในนั้นอย่างแจมเนี่ยเขาก็จะมีหนุ่มคนหนึ่งที่รู้ใจอย่างอ้วนไงเขาก็จะแบบมีอาการนิดนึงแต่ถามอ้วนหน่อยนะคะว่างานนี้มีแบบห่วงบ้างหรือเปล่านะเยอะทั้งคู่
อืม แบบปิดท้ายได้ดีนะเนี่ย
คนนึงก็เล่นละครคนนึงก็ทำอัลบั้มอยู่ไง
อ้าว แต่สังเกตไหมว่ายังดูเขินๆในอายอยู่เลยนะ
อ้าวเขาก็แบบยังไม่ค่อยชินเรื่องกรอบเรื่องความรักแบบนี้
เอ้ย อ๋อเหรอ
ถามถังเบียร์บ้างดีกว่าถ้าเกิด
ครับผม
อืม
สมมติออกอัลบั้มมาอย่างเงี้ยเราอยากจะแต่งตัวสไตล์ไหนที่เราชอบเป็นพิเศษ
อ่าถ้าเลือกได้เอาเลย
ครับผม ถังเบียร์เป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์ R&B ฮิปฮอปครับ
อืม
แล้วมันจะมีหมวกฮิปฮอปบ้างมีแว่น
มี prop มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
prop ใช่ก็จะมีสร้อยมีแว่นมีหมวกครับ
เออเออเห็นอยู่เห็นอยู่ ใส่เป็นแบบแจ็คเก็ตตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เห็นอยู่ใช่ไหม
แล้ว ก็ ไม่ใหญ่มากครับ
เออแบบโคร่งๆกางเกงผ้าใบแนวถนัดเนาะ
ก็พอดี ใช่ครับเป็นกางเกงเดฟหรือเป็นกางเกงทรงกระบอกแต่ว่าเล็กๆหน่อย
อ
อ่าอันนี้
ก็จะเป็น
ืม
ฮิปฮอปเขาแบบ
รองเท้าแปลก
อ๋อ
นะ
ๆครับ
รองเท้าแปลกๆอย่างนี้แฟชั่น
ใช่
เออ
อยู่แฟชั่นอยู่
ครับ
นะเดี๋ยวคอยติดตามเนอะว่าจากทั้งซิงเกิลและการแต่งตัวจะออกมาเป็นอย่างไรแต่รับรองว่าไงถูกใจแฟนแฟนแฟนอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ
ครับผม
อ้าวมากันที่ข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวของสาวมิวนิษฐานะครับกับคนรู้ใจนะครับ นะก็เดี๋ยวให้เขาพร้อมกว่านี้
อืม ยังไม่อยากเปิดตัว
แต่เข้าใจนะถ้าเกิดแบบไม่อยากตอบแต่ก็ถูกถามตลอดนะมันก็แบบว่ามันจะตอบยังไงแล้วอ่ะ
อืมก็จะ อึดอัดนิดนึงนะเวลาเราต้องถูกถามคำถามที่เราแบบไม่รู้จะตอบยังไงใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้ต้องเตรียมตัวนะเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคนมาถามเยอะแยะมากมาย
ถูกต้อง ถามเลยไหม <laughs> บอกพี่แป๊บหนึ่งขอผมตั้งสติก่อน
เออ
เดี๋ยวตกใจ
เห็นใจน้องหน่อยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะเรามาในเรื่องของการอัปเดตข่าวนะคะกับคุณสายันสัญญากันต่อดีกว่านะคะหลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน ครับ ก่อนจะมา K-News กันนิดนึงนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับน้องบิ๊กนะฮะหรือตอนนี้ก็เป็นพระธีระธรรมโมครับอยู่ในระหว่างอุปสมบทนะฮะอยู่ที่วัดพระธรรมกายเป็นเวลา1เดือนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่อ้อนะครับก็อย่างที่บอกรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลแทนก่อนจนกว่าพระบิ๊กจะลาสิกขาบทนะครับก็จะมาดูแลเรื่องราวต่างๆต่อไป
ค่ะ
นะฝากไว้นะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ค่ะส่วนตอนนี้เรามาที่ K-News กันนะคะกับรายการที่ต้องบอกว่าเป็นรายการที่มีเรตติ้งดีอันดับต้นๆของเกาหลีใต้เลย
โอเค แน่นอนนะ We've got married
โอ้โหถ้าเกิดสมมติฉันได้แต่งงานกับเธอเดี๋ยวฉันแต่งงานกับใครดี
เป็นไงดูแล้วชอบไหม ไม่สมมุติได้ไหม
เอาได้ <laughs> เขาจะมีให้สมมุติในรายการแบบว่าเป็นคู่รักไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักก็ได้เป็น
อ้าว Internews นะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
อ้าวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Twitter เนาะแต่ก่อนจะเข้าข่าวนี้ปกติเวลาน้องถังเบียร์ทวีตอะไรเงี้ยมักทวีตเรื่องอะไรครับข้อความ
โอ้โหทวิตเตอร์ ค่ะ
ก็บอกเพื่อนๆครับแบบให้รักแบบเพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับว่ารักษาสุขภาพนะครับถังเบียร์กำลังจะนอนแล้วค้รับ
โอ
อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ
แหม
รายงานสถานกา
ใช่ครับ
รณ์บอกทวิตตัวเองหน่อยละกันไหนๆก็ไหนๆ
เออ
ครับทวิตถังเบียร์ก็ ถังเบียร์ AF10 เลยครับ
ถัง
อ๋อตรงๆ
TU ใช่
เบียร์ AF10 เลยนะ
เลยนะ
TUNGBEER
โอเค
AF10 ครับ
ส่วนของออมก็จะเป็นถังแก๊สนะฮะ <laughs> ลองทวีตกันดู
ลองไป search ดูได้ DJ ออมพัสสอนค่ะ DJ AOMPASSORN
ฮะ
ชี้ <laughs> เรามาที่เรื่องของระบบการศึกษาคือต้องบอกเลยว่า ศิลปินดาราที่นู่นเนี่ยเขาจะบางทีมีเสรีภาพในการแสดงออกมากเกินไปหน่อย
มาก
สำหรับ
มากเกินไหมมันเป็นผมว่าเป็นวัฒนธรรมกันด้วยของฝั่งอเมริกานะฮะ
บางอย่าง ใช่เป็นวัฒนธรรมด้วยนะคะซึ่งพอเขาแสดงออกในลักษณะนี้เนี่ยนะบางทีเนี่ยพอเป็นอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องใหญ่ๆก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะคะสำหรับเจเดนสมิธลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะของคุณวิลสมิธนั่นเองนะคะโอ้โหงานนี้ก็เลยเป็นเรื่องแหละคุณผู้ชม
วิลสมิธ
แหละค่ะ ความคิดอาจจะสุดโต่งไปนิดนึงนะ
เรื่องนี้ต้องแยกประเด็นนะความกล้าหาญในการพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถ้าพูดแล้วต้องรับผิดชอบในกระแสหรือ
ใช่ใช่ ค่ะ ส่วนหนึ่ง
feedback ที่รับด้วย
ใช่แล้ว
อันนี้ก็สำคัญเนาะ
และยิ่งเป็นคนในสื่อด้วยก็ต้องพิจารณานิดนึงก่อนจะโพสต์อะไรลงไป
อ่า
เพราะมันจะมีผลกระทบที่ค่อนข้างจะเป็นวงกว้างโดยเฉพาะเขาเป็นคนดังขนาดนี้เนาะ
ใช่ ถูกต้องก็มีผลอยู่แล้วเนาะกับความคิดคนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเราฝากไว้นิดนึงสำหรับ
แหม่
Inside News Live นะคะ ช่วง6โมงครึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมีข่าวนะคะ อัปเดตในเรื่องของคุณนันทิดา แล้วก็น้องเพลงมาฝากกัน แต่ว่าจะเป็นประเด็นไหนนั้นต้องติดตามนะคะคุณผู้ชม
แน่นอนที่สุดนะฮะแหมวันนี้อยู่กับเราเป็นไงครับตลอดครึ่งชั่วโมงนี้
กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ครับ <laughs> พี่ๆทำงานกันยังไงครับ
<laughs>
น้องบอกพี่
ในอนาคตอาจจะ
เออ
ผมกำลังแอบดู
ได้ทำบ้าง ฮะมอง
นี่แหละนี่แหละ
นี
มองว่าเอ้ยพี่
่
พัฒนาดิโอ้โ
ทำยังไงบ้าง
ขโมยที่ทางเรียนเป็นนักร้องแหละดีแล้ว
ห <laughs> มาได้บ้างเป็นเกสเนาะมาหาเราอะไรอย่างนี้คิดถึงก็มาหากันอะไรอย่างนี้เออ
แหมแซวเล่น มาเลยมาเลยเผื่อนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้ามาอยู่แบบนี้แล้วนะทำได้หลายๆอย่างเป็น
ครับผม
ใช่
สิ่งที่ดีถือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วย
ความสามารถหลากหลายเนาะ
ใช่
นะช่วยๆกันดีกว่าสนับสนุนกันนะครับ
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
เอาล่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณด้วยสำหรับรายการโชว์รูมนะครับห้องข่าวของเรานะฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกข้อความที่ส่งเข้ามาให้กำลังใจน้องวันนี้ด้วยนะ
อ่ะ
ฮะ
น้องอ่านตลอดเลยนะเมื่อกี้
เยอะแยะมากมายนะคะเมื่อกี้อ่านอยู่
ครับ
เห็นหมดทุกแฟนคลับส่งมา
เรื่อยๆใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับในเรื่องทุกๆความคิดเห็นส่งเข้ามาได้หมดเลยนะคะทั้งทาง
ครับผม
Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะอย่าลืม follow กันด้วยค่ะ
เอาละครับงั้นเราสามคนคงต้องลาไปพร้อมๆกันนะมีอะไรพูดสุดท้ายสักนิดนึงไหมฮะ
ครับผมก็
แถม
ฝากติดตามผลงานพวกเราอะครับทั้ง12 คนฮะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ได้เลยละค่ะ
แน่นอนที่สุด
ขอบคุณทางเบียร์นะคะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
สัวัสดีค่ะคุณ
บ
ขอบคุณคร
ผู้ชมค่
ลาไปก่อนครับส
ับ
ะ
วัสดีครับ